สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเมื่อแมวกินข้าวอยู่เห็นมีปลาอยู่ข้างๆก็เลยว่าเฮ้ยฟูอยากจะกินหรือเปล่านี่วางเขาใส่ถ้วยฟูฟูกินไหมพี่ว่ามันน่าอร่อยดีนะฟูบอกไม่กินเนี่ยเขาจะกินถ้วยแต่มองไปถ้วยจะเสียไปถ้วยจะไปกับถ้วยเจ้าของพวกนี้คือไม่เหมือนกันนะต้องจับหัวไว้แล้วนี่ก็คือจะเสียฟูไปไหนเห็นขี้เกียจคือหัวเสียหัวตัวเองมากเลยแมวจะกระโดดใส่หัวตัวเองปะเนี่ยตาดีแท้ๆเนาะกับแนวเรื่องบ่เป็นเรื่องนี่ผัดเรื่องที่ควรตาดีผัดตาบ่ดีขนาดนี้เอาส่องเขาย่องเข้าไปตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาฉันก็ว่าแมวจะมานั่งจ้องอะไรอยู่ตรงนี้อ๋อที่แท้ก็คือยายขยันเดินมากเลยนะไม่ว่ายายจะตัวอ้วนแค่ไหนก็ขยันเดินปวดแข้งปวดขาก็เดินเก่งมากเลยแมวก็คือน้องนั่งดูอะเนี่ยก็เลยเรียกไปรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าพี่อยู่ข้างล่างเนี่ยอ๋อสักพักเขาก็เดินมาแล้วก็กระโดดขึ้นเก้าอี้ไปเนี่ยพอได้จับก็คือรู้สึกว่ามีแหงขึ้นมาทันทีเสร็จภารกิจตรงนี้เราก็จะไปป่วนบ้านเพื่อนบ้านอย่างที่บอกไปแมวท่านขยันนอนนอนไปเรื่อยนอนไปเบื่อไปเบื่อมากเลยโชคดีวันนี้ที่คลองเขาไม่มีน้ำนะแล้วก็ทิ้งกูตัวอู้จะนอนกลิ้งเอาขี้ดินขี้ฝุ่นความสกปรกไม่ต้องพูดถึงมีเต็มที่สงสัยคันหลังคอหลังหูเนาะเห็นเกายิกยักยิกยักอยู่สีเหม็นก็คือไม่มีบาดแผลแล้วเลยเนาะเอ้ยเพราะว่าแมวคนหน้าไงไม่น่าบาดหรอกส่วนอันนี้คือไม่เลือนี่เป็นเพื่อนกับเจ้าชายเย็นปะเนี่ยแพ้ไม่มาเรื่อยๆเลยแต่โชคดีที่เป็นแพ้ไม่ลึกเท่าไหร่แล้วก็ขยันนอนที่นอนฉันคือจะออกไปซื้อของเห็นเจ้าซีไออยู่ตรงนี้ค่ะกลับมาไปประมาณเกือบชั่วโมงกว่าเจ้าซีไอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่รู้เห็นอะไรพอตกเย็นพวกเราก็ออกมาเล่นข้างล่างบ้านแล้วก็บอกเฮ้ยไปขึ้นมาที่ไปไม่กระโดดขึ้นแต่ตั้งท่าที่จะโดดขึ้นเพราะว่าเจอเจ้าชายเย็นเอ้ยไม่ใช่เจอใครนะเจ้าเสี่ยวฟูโอ้ยจะกัดดาวลุงมากวิ่งไปย่างไวเนี่ยเจ้าอันนี้ยายนี่ไงนั่งดูยายทำงานนี่ไงเป็นพรีเซนเตอร์โถส้วมได้อยู่นะเขามีส้วมซึมนี่แมวซึมข้างโถส้วม ตัดภาพมาที่นักเลงประจำบ้านนี่เห็นนอนแบบนี้ก็เลยอดใจไม่ไหวนี่วางก้อนหินขี้ดินขี้ทรายวางเข้าไปเพื่อทดสอบว่าแมวเรานั้นมีความทรงตัวได้ดีมากแค่ไหนนี่ก็วางไปแล้วแมวก็คือมีความทรงตัวได้ดีมากเฮ้ยแต่หล่นหมดเลยแมวมาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ใจเย็นๆฟูฟูใจเย็นๆนี่บอกใครวะบอกแมวหรือบอกตัวเองบอกตัวเองก่อนรับแรกนี่เอาทางนี้เอาทางใหม่วางก้อนแรกยังชิวๆเฮ้ยก้อนสองกิ้งลงตกไม่เอาเอาใหม่วางก้อนสามก้อนสี่ก้อนห้ารู้สึกโอเคนี่แมวท่านเอาไปแล้วเหลือแต่ซากไว้ให้ได้ดูแล้วกระโดดขึ้นเก้าอี้โดยมีใครอยู่ข้างหลังมีใครเห็นไหมเจ้าเสี่ยวอ้ายกำลังชี้เจ้าเสี่ยวไปนั่งข้างส้วมซึมเป็นพรีเซนเตอร์ส้วมซึม <laughs> เอ้ยอันนี้ไม่ส้วมซึมนะสักโครกวันนี้ฟูรับบทเป็นคุณนางวันนี้เป็นฮ่องเต้แล้วนะนั่งสูงกว่าเราอีกและที่สำคัญเก้าอี้นี้เอาไม้ไข่นั่งกันแน่วะไม่ได้เรามีเวลาว่างเราก็มาต้องแต่งหล่อกันสักหน่อยเนาะเลียขาข้างนี้เอ้ยเลียแขนข้างนี้ด้วยรู้สึกเฮ้ยเหมือนมีอะไรไอ้นู่นทำอะไรข้างล่างนู่นนะเฮ้ยเจ้าเสี่ยวอ้ายก็อยู่ตรงนู้นนี่เอ้ย ไก่ขันแสงแดดมันแยงตาผู้ออกล่าเริ่มทำการแล้วเขายังไม่รู้ตัวเขาค่อยๆเดินย่องไปแล้วก็จึงไปสักพักหนึ่งเมื่อไรเขาจะรู้ตัวแม่นางคนนั้นกำลังลับเล็บอยู่ตรงนั้นเขาก็จ้องมองอยู่นั่นแหละเขาก็ยังไม่รู้ตัวสุดท้ายแล้ววันนี้เขาจะได้ตะปบกันหรือเปล่าหนังมือลอยใจลอยไปหาใครหันมาทางนี้หน่อยสิพอสุดท้ายแล้วพวกเขาก็พากันเล่นและงูเล่นงามกันทั้งเบอร์3โตเลยค่ะนู่นไปเล่นในกลางป่าเลยนะลาไปกับพ่อหนุ่มนักย่องนะคะคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye